ทุ่งหว้าปีนังน้อยสุไหงโอเปประวัติยาวครับ ในช่วงประมาณพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่เดิมอำเภอทุ่งหว้านี่เป็นแค่ตำบลหนึ่งเรียกว่าแขวงยังหัวหน้าแขวงปกครองเรียกว่าพันซึ่งเป็นท้องที่ร่วมกับเมืองไซบุรีในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าสิบสองนี่รัฐบาลไทยได้ทำการสัญญาตกลงแบ่งเขตตำบลทุ่งหว้าได้ยกฐานะเป็นอำเภอเรียกว่าอำเภอทุ่งหว้า มีกิ่งอำเภออยู่ในการปกครองหนึ่งกิ่งก็คือกิ่งอำเภอละงูครับอำเภอทุ่งหว้าสมัยนั้นนี่เจริญรุ่งเรืองมากถึงขนาดยังเลือกกลไฟไว้ค้าขายสินค้าส่งออกที่สำคัญนะครับสมัยนั้นก็คือพริกไทยครับจนชาวต่างชาติในยกย่องทุ่งหว้าว่าเป็นปีนังซองหรือว่าปีนังน้อยนะครับสมัยนั้นเป็นที่รู้จักกันหมู่ชาวต่างชาตินะครับจนเรียกว่าอำเภอสุไหงโอเปครับซึ่งแปลว่าคลองกาบมากแต่ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทุ่งหว้าเนื่องจากว่าตามบ้านเรือนสถานที่ราชการต่างๆนะครับอย่างตอนว่าขึ้นจังเสียนะครับและในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อำเภอทุ่งหว้าได้ลดฐานะเป็นแค่กิ่งอำเภอนะครับและก็ยกกิ่งอำเภอละงูเป็นอำเภอละงูกิ่งอำเภอทุ่งหว้านะครับขึ้นกับอำเภอละงูแทนและในช่วงพศ สองพันห้าร้อยสิบหก อำเภอทุ่งหว้านะครับยังคนเข้ามาอยู่จังเสียแล้วก็ได้ยกฐานะจากกิ่งอำเภอทุ่งหว้าเป็นอำเภอทุ่งหว้าจนถึงปัจจุบันครับ